กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช.ได้ประกาศเฝ้าระวังผลกระทบจากระดับน้ำเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขงฉบับที่ สิบสาม หลังพบมีปริมาณฝนตกสะสมในลุ่มน้ำโขงตอนล่างและบริเวณแขวงบริคำไซสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวทำให้ระดับน้ำแม่น้ำโขงเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องประกอบกับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและประเทศจีนตอนใต้ทำให้ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักถึงหนักมากส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่แม่น้ำโขงตอนล่างมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า สิงหาคมนี้ โดยนายสมบูรณ์ชนพิทักษ์วงศ์รองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวว่าขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ แปด จังหวัดริมแม่น้ำโขงที่เชียงรายเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ดังกล่าวและผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด
ระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นตรงนี้มันก็จะกระทบเกี่ยวกับเรื่องการเดินเรือการประมงอันนี้เราก็เป็นเป็นห่วงราษฎรนะที่ทำประกอบอาชีพอยู่ริมแม่น้ำโขงประกอบกับในบริเวณริมแม่น้ำโขงซึ่งเรามีแม่น้ำสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำก่ำที่จังหวัดนครพนมเองเนี่ยมันต้องไหลลงแม่น้ำโขงถูกไหมครับตรงนี้หน่วยงานราชการต่างๆที่เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่แล้วเรามีเขื่อนระบายน้ำก็ต้องเตรียมปิดประตูระบายน้ำเพื่อไม่ให้อิทธิพลของน้ำโขงที่หนุนสูงขึ้นเนี่ยครับมันเอ่อล้นกลับเข้าไปในแม่น้ำในประเทศไทยซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมขังในที่ลุ่มต่ำต่างๆภายในประเทศไทยเราได้อันนี้เราก็มีการแจ้งเตือนไปนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจังหวัดชายแดนแม่น้ำโขงต่างๆก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีการเตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว
ด้านนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมกำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ให้ดูแลแต่ละพื้นที่ให้ดีและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเฝ้าระวังและติดตามพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น
สถานการณ์อุทกภัยช่วงนี้ก็เกิดภาวะน้ำท่วมอยู่ในเขตพื้นที่ภาคเหนืออยู่ สองสาม จังหวัดเช่นจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดแพร่มอบหมายให้ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ดูแลอย่างดี
สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่อาทิจังหวัดน่านตากและแม่ฮ่องสอนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดินสไลด์ส่งผลต่อโครงข่ายทางหลวงและทางหลวงชนบทโดยถนนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากได้สร้างทางเบี่ยงเพื่อให้รถขนาดเล็กสัญจรผ่านได้ขณะที่การทอดสะพานเบลลี่บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ตอนหลักลายบ่อเกลือจังหวัดน่านกรมทางหลวงติดตั้งสะพานเบลลี่แล้วเสร็จและเปิดให้บริการแล้วเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิดวาสนาตระเกตรายงาน